โอ้โห โอ้โห กล้ามใหญ่ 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 เอาใหญ่เลยนะ
ไม่ไม่ คือคือผมต้องบอกว่าเนี่ยแฟนคลับทุกคนเนี่ยเอ่อช่วยกัน donate ค่าฟิตเนสให้ผมไง จริงๆผมก็อยากจะถอดแหละแต่ผมไม่ได้โกนรักแร้มาดิฮะเหรอฮะถักเปียเหรอฮะ มันก็ไม่ขนาดนั้นนะโหแต่ร้อนจริง ถอดได้ไหม
บูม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 
บูมบูมบูม
โอ้ยไม่มั่นใจเลยอะ
เรามาขนาดนี้แล้วอะ
ก็ว่าอยู่เตรียมเสื้อให้อีกตัวหนึ่งทำไมไม่ใส่
ฮะ
อยากโชว์นี่เองโถ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่ามันมันเย็นมันเย็นดี โอเคครับเพลงต่อไปนะครับก็จะมีคนมาแจมเหมือนกันนะฮะนี่ถอดเสื้อให้เข้าจังหวะเพลงเลยฮะอยู่ไหนแล้วครับคนนั้นนี่ไง เดินมาแล้วฮะคุ้นเคยกันดีนะคนนี้นะฮะ
ถอดเลยถอดเลย
ครับ
ถอดเลยถอดเลยถอดเลย
บูมถอดข้างบนแล้วผมถอดข้างล่างได้ไหมเนะ
แม่
ก็จะดีนะ
หยอกหยอกหยอก
มันจะไม่ดีเอานะพี่ งานงานเราจะไม่ได้เล่นเอานะ
สวัสดีนะครับทุกคน สวัสดีครับ ร้อนกันไหมฮะ เหนื่อยกันไหมฮะ
พี่พี่พี่ถามผมปะ
ใช่
เหนื่อย
ถอดเสื้อขนาดนี้
เหนื่อยเหนื่อย ไม่แต่ว่าขอขอเอาเอาลงแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวกลับใส่เสื้อเหมือนเดิม
จัดไป
รู้สึกเขินเหลือเกินตอนเนี้ยเฮ้ยอย่าขำกันแบบนั้นสิครับ เดี๋ยวผมก็ร้องไม่ออกนะฮะแหมไม่น่าเลย คนเรากะจะเท่ซะหน่อย
คิดดีแล้วใช่ไหม เหมาะกับเพลงถัดไปเลยไง
เหรอ
ชุดนี้ เออ จริง
ได้ชุดนี้เหมาะกับเพลงต่อไปนะครับ เพลงต่อไป เอ๊ะเพลงอะไรนะ เพลงต่อไป แค่นั้นก็มากพอเหรอ
ขายของค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมออกมาขนาดนี้
เขาออกมาขนาดนี้แล้ว
จีหอยดีมา
ใช่ไปไม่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 แหมเราก็กว่าจะเข้าแต่ละเพลงนี้ลีลาเยอะเหลือเกินมาเพลงต่อไป เพลงนี้ เรามายกยกกันอีกสักเพลงหนึ่งนะฮะและทุกคนต้องเคยฟังอยู่แล้วเพลงนี้เขาบอกเลยว่าเป็นเอ่อเพลงที่มาจากอีกหนึ่งวงที่กำลังฮิตในช่วงนี้นะครับ นี่ขอเสียงปรบมือ
ขอเสียงปรบมือหนะฮะ